ค่ะนะ พูดว่าด้วยเรื่องของการสร้างบ้านเนาะ สร้างบ้านครึ่งหนึ่งเข้ากระเป๋าครึ่งหนึ่ง หลอก เอฟ ซี เพื่อเอามาเรื่อยๆอืม วันนี้ได้มาสองหมื่นจ่ายค่ากระเบื้องไปหนึ่งพัน <laughs> แล้วก็มาโกหก เอฟ ซี ว่า ซื้อกระเบื้องไปเท่านั้นเท่านี้พรุ่งนี้หลอกใหม่ คอยก็ว่าอยู่ฝ้าเพดานกับค่าเล้งอันสร้างกับห้าหมื่นผู้ดี <laughs> เออนะ อืม ถาม อ๋อแถบไหนของจตุจักรอืม ไปหายางเมืองโลดอืมนะคนดีที่เสียแล้วใช่ไหมเออพี่วินเทคสวัสดีค่ะ ลงขันกันถอดซื้อรถแมคโครให้เคขุดเก่งคักพี่กุหลาบไร้น้ำไอ้เคไม่ต้องใช้แมคโคร <laughs> ไอ้เคมีทีมงานเออทีมงานคุณภาพ <laughs> จ้าหรือว่ามันรู้ เออหรือหรือว่ามันรู้คดีใหญ่ <coughs> เออ มันก็อาจสิหูก็ได้อืมนะแม่ไก่สวัสดีค่ะอืมก็อาจจะรู้แหละอ่ามันก็ เขาเรียกว่าอย่าง เป็นไปตามกลไก <laughs> เออนะ เออพาหมาไปหาหมอกับ เอฟ ซี จ่ายจ้าอืม ค่ะป้ากิม เริ่มหนาวแล้วค่ะฝนตกด้วยอืม เสียงข่อยเริ่มคือสิเป็นหวัดนี่เด้อืม ค่ะเนาะโอ้ยหลายเรื่องหลายราวมาวันนี้นะคะออกมาแบบว่า ออกมาตัวสั่นเลยอ่ะ คือโมโหจนตัวสั่นนะนะความหมายก็คือ อันน่าจะอืม จันทิมาค่ะสวัสดีค่ะคุณจันทิมานะคะเอ่อความหมายน่าจะประมาณว่า สันหลังวะ อืมสันหลังวะ หมายถึงอะไรหมายถึงว่าไปได้ข่าวมาว่าผู้ชายคนนี้น่ะอืมเป็นมือที่สามมาตั้งแต่ยังยังอยู่กับอดีตเด้พี่น้อง อืม ผู้ชายคนนี้น่ะเออพี่เพียงฟ้าสวัสดีค่ะพี่หนูแดงสวัสดีนะคะคุณกันนิกาสวัสดีค่ะอืมเออมีอย่างหัวแต่มาอุ้ยเขาเว่าไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิล้ำอยู่เออตัวสั่นอย่างอื่นสั่นด้วยไหม <laughs> มันก็สิสั่นเมดแต่ตัวอืมนะแค่ได้ยินข่าวมาว่า พี่เอ็นไก่น่ะอืม เป็นมือที่สามมาตั้งแต่ยังยังอ่ายังไม่ได้หย่าร้างกันเลยนะจ๊ะ เรื่องนี้จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่าเออนะแต่ว่าอันทั้งหมดทั้งมวลน่ะอืม จริงหรือจริงน่าจะจริงอยู่นะเออเล่านิทานนะจ๊ะเออคงตกใจที่เห็นของขวัญเออแม่ได้รับอืมนะก็คงจะตกใจเรื่องนั้นด้วยแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่กลัวสังคมจะรู้ว่ามีการคบหากันอะไรอย่างนี้มาตั้งแต่ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะแม่อืม อันที่จริงเนี่ย การที่นำเสนอไปอีกเรื่องไปอีกทางนึงน่ะทำให้เรานะคิดผิดกันหมดเลยค่ะอืมนะเออพี่รักเล่สวัสดีค่ะเออตัวสั่นตัวสั่นบริเมนแต่สั่น <laughs> นะเราคิดผิดกันหมดเลยที่เราไปคิดอ่ะ เราไปคิดว่ามือที่สามคือ คือพี่อะไรคือพี่ไทเกอร์มันไม่ใช่ คือคนคนนี้ค่ะคนคนนี้นะมาตั้งแต่แรกที่คุยกันข้ามวันข้ามคืนนะคะ เออ นะ อ้าวคนคนนี้คือคนที่เป็นชนวนทำให้ครอบครัวร้าวฉานครอบครัวแตกแยกค่ะอืมค่ะ เออคนก็เพิ่งรู้และเราคิดผิดมาโดยตลอดตอนแรกเราก็คิดว่าพี่ไทเกอร์นะอืมใช่ไหม เพราะตอนนั้นอะไรเออก็นางเคยบอกอยู่เด้ว่านางมาคนแก่เออตอนแรกเขาคือใส่พี่ไทเกอร์เด้พี่ไทเกอร์ก็แก่อยู่เด้เออนะเออแม่นบ่ แล้วที่นี่มันบ่แม่นมันเป็นผู้นี้จ้ามันเป็นพี่เอ็นไก่จ้าอืมนะเอ็นไก่ทอดเออนั่นแหละ นะออกหน้าออกตาสัตว์แมนก็เลยว่า ออกมาแบบว่าย่านสังคมหูเดสาว่าขีตัวอีหยังไว้เน่อย่างนี้ละคนมันเคยเคยโกหกอะไรไว้เยอะแล้วทีเนี้ยย่านอยู่ตลอดเวลากลัวตลอดเวลาใครที่ออกจากกูกลัวจะแฉกลัวจะแฉความจริงของกูนะกูก็เลยต้องใส่ร้ายต้องออกบทว่ากูถูกกระทำนะเออ เออซับขาหลอกแต่เคยได้ยินนะนานแล้วมีคนเคยพูดว่านางกะนั่นแหละอืมเขาก็บอกว่า เป็นแอดมินซึ่งพี่ไทเกอร์ก็เป็นแอดมินไงเออ <laughs> มันซับขาหลอกใช่ไหมเนาะเออ <laughs> มันซับขาหลอกดิตอนนั้นมันมีมันมีปัญหามีปัญหากันที่เป็น ทะเลาะกันใหญ่โตไงเออเพราะว่าพี่พี่ไทเกอร์ก็ออกหน้าออกหน้าด่าอดีตฝาชีแทนด้วยไงเออมันเลยรู้สึกหรือว่ามันคุยหลายคนวะ เออให้ความหวังหลายคนหรือเปล่าเราอาจจะไม่เข้าใจผิดก็ได้ใช่ไหม เออ <laughs> คือหว่านเหไว้นะเมียเออนะเห็นสันดานนั้นแล้วยังจะมักอยู่ <laughs> มักค่ะเออ เมียกับเมียก็รู้เห็นเป็นใจยอมรับได้จ้าอืมนะเล่านิทานนะจ๊ะอืม อุตส่าห์หลบหลบแอบแอบ <laughs> ถึงว่าปากถึงได้แดงแดงหือ แสงเงินโทรศัพท์ข่อยมือวูบวูบวาบอยู่ วางแผนค่ะ นักวางแผนจ้าสมภารกินแต่ไก่วัดเนาะอืมจ้า <laughs> อีภาคนี่บ่ธรรมดา <laughs> เออซับค่ะข่อยว่ามันอาจจะคุยทั้งสองคนก็ได้แหม แล้วทีนี้พอเออเผื่อเลือกแมน เออคนสวยเนาะเลือกได้ <coughs> มีนาหมดลูกถึงปัง <laughs> ป้ากิมเขาอาจจะไม่ได้กินจิ้มจุ่มกันก็ได้ <laughs> คุยไว้คุย คุยซื่อๆนะแหมให้ความหวังไปเฉยๆอย่างนี้นะ อืม ค่ะ นะ อ่า ก็ธรรมดา <laughs> อ่า เมียก็รับรู้อ่ารู้เห็นเป็นใจ กระเป๋าหนักกระเป๋าตุงมีเงินหลาย อืม อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้อาจจะคุยกันทั้งสองอ่าสองคนก็ได้แต่ว่าอ่าพอเรื่องจวนตัวหรือว่ามีปัญหามาก็เลือกคนใดคนหนึ่งไว้ แต่อีกคนหนึ่งเอาไว้เป็นเหยื่อ เพื่ออ่ารับกรรมไปอะไรอย่างเงี้ย และคนที่รับกรรมหรือว่าเป็นเหยื่อก็คือพี่ไทเกอร์อะไรอย่างเงี้ยที่โดน <laughs> ที่โดนสังคมประณามหรือว่าโดนทั้งอ่า อะไรนะ อดีต โดนทั้งอดีต อ่าว่าหรือว่าสังคม อ่าต่อว่าอะไรเงี้ย อืม ก็เลือกพี่เอ็นไก่ทอดไว้แล้วเนาะ เอ็นไก่ทอดเนาะ อืม แผนซ้อนแผน มิตรเจอมิตรจ้า เผื่อเลือกสิบกว่าคนพุ่น ยี่สิบหกคนค่ะ อืม เออ ลูปังลูปี ลู ลูหอทำทาน อืม ขนาดหมอลำยังใจหลายคน โอ้ แม่นพี่นิด อืม ค่ะ แล้วคุยสิบอแมนเป็นสิบบอยี่สิบหกคน อืม จับปลาหลายมือ บอแมนผู้บ่าวมีครบอาทิตย์บ่ มันมีครบเดือน <laughs> แม่ไก่ อาทิตย์แค่เจ็ดคน เดือนหนึ่งสามสิบคน <laughs> มีครบเดือน จ้า อืมว่าปันดาราเออ เออ ลูกวงหมดแล้วมั้งจ้า เวลา <laughs>